หูยทุกคนเคยกินชาบูซุปเปอร์ตีนไก่กันหรือยังที่แรกเลย SUKI KING เขาคิดได้ไงอะครับต้องไปลองให้รู้ว่าแซ่บขนาดไหน
ที่นี่ สุ ไป
เป็นชาบูบุฟเฟ่ที่ราคาเริ่มต้นที่ 219 บวก และน้ำ refill ไม่อั้นอีก 39 บาท มีทั้งน้ำอัดลมมัทฉะน้ำหวาน และนี่คือเด็กยุค 90 ตามหาโค้กเกล็ดหิมะเก๊กฮวยและน้ำมะนาวเกล็ดหิมะไอศครีมไข่ผำใหม่มาก
หำ
อันนี้ต้องลองแล้วนี่เพิ่งจะเที่ยงเองคนมากินเยอะขนาดนี้น้ำจิ้มสุกี้ของที่นี่มี
แล้ว
2 แบบอันนี้เป็นแบบสุกี้โบราณอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ลูกชิ้นเขามีให้เลือกกินหลายแบบมากเลยสดหอยแมงภู่ชิลีหมึกกล้วยและปลาดอลลี่เป็นหมูเด้งเนื้อวัวมาแบบลายสวยๆเลยคอสไลด์กับหมู3ชั้นสไลด์มาน่ากินมากแซลมอนทอดนี่คือที่สุดนี่ผมมา
อันนี้ และ ลูก กุ้ง ปลา อันนี้ เนื้อ สัน แล้วหนัง วัน
SUKI KING เพื่อสิ่งนี้เลยครับซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บๆและ SUKI KING ก็ทำถึงนะทุกคนรสชาตินี่คือจี๊ดจ๊าดเลยแล้วเทคนิคกินให้อร่อยต้องแบ่งผักกับเนื้อรสชาติจะได้ไม่ตีกันและสิ่งแรกที่จะต้องลองก็คือเนื้อของที่นี่นุ่มอร่อยเลยครับแล้วมาจุ่มในซุปเปอร์ตีนไก่รสชาติอร่อยแซ่บไปอีกแบบเลยครับ3ชั้นสไลด์ของที่นี่ลายสวยมากอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้โบราณส่วนอีกอันผมจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ทั้งสองอันอร่อยพอๆกันเลยครับและไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าจุ่มกับซุปเปอร์ตีนไก่ผมว่าอร่อยดีลูกชิ้นของที่นี่ก็หลากหลายกินสนุกมากเลยครับและ219บวกก็ได้กินกุ้งสดแล้วนะทุกคนกุ้งสดๆเด้งๆเลยท้ายด้วยไอศครีมไข่ผำรสชาติออกนมๆหน่อยอร่อยดีครับใครยังไม่เคยลองลองได้เลยส่วนอันนี้เป็นเมนูพิเศษข้าวโพดคลุกเนยมีถึงแค่15
เนื้อ และปิด
ธันวานี้และสำหรับใครที่อยากจะมาลองรสชาติแซ่บๆของซุปเปอร์ตีนไก่มีตั้งแต่วันนี้ถึง
เขาจะ
31 มกราคมปี 69 สาขาผมใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลย
เดี๋ยว